อ้าว มันเป็นยังไงลูก โอ้โห เจ้าอ้วน เจ้าอ้วน ไปค่อยๆ นะครับ กลัวแม่เขาตกใจ เอ็นดูเจ้าตัวเล็กมากๆ เลยครับ เขาเรียกว่า นอนหนุนตักนะครับ นอนหนุนตักแม่ ผมจะย่องเข้าไปตรงนี้ฮะ กลัวเขาตกใจตื่นนะแม่เขาอะ แม่เขายิ่งห่วงลูกด้วย แม่สะดุ้งตื่นทิ้งหนูเลย ดูสิ โอ้ย หนูงงเลยครับผม หนูเป็นงงๆ เอ้า ดูความเอ็นดู เอ็นดูแม่ เอ็นดูแม่ โอ้โห แม่ หนูกำลังนอนสบายสบายเลย เป็นแม่ที่ห่วงลูกมากๆ ครับผม ห่วงมากๆ เลยเนาะ แล้วเอ็นดูแม่ เอ็นดูแม่วาสนามากๆ ครับผมเนาะ โอ้ คุณแม่ดีเด่นแห่งปีนะฮะ คุณแม่ช้างดีเด่นเนาะ <laughs> คือหูเนาะ เขาเรียกว่าช้างหูทิพย์ตาทิพย์นะครับ แค่เสียงเศษใบหญ้าเนี่ยปลิวเนี่ย เขาก็รู้สึกสะดุ้งตื่น เพราะว่าเขาเฝ้าระวังลูกน้อย กลัวจะมีอันตรายครับผม สะดุ้งตื่น พอสะดุ้งตื่นปุ๊บคว้าลูกเลยครับ คว้าลูกเลย สุดยอดแม่ช้างมากๆ ครับ เอ้ย ตอนแรกจะเฝ้ายามเหรอครับ พอจะเฝ้ายาม เห็นแม่นอน ขอหนุนตักแม่ซะหน่อย <laughs> นี่นอนบ่อยนะครับ วันนี้คุณแม่นอนบ่อยขึ้นนะครับผม นอนบ่อยขึ้นแล้วก็นอนได้นานขึ้นครับผม เขาเริ่มรู้สึกว่าลูกเขาเริ่มแข็งแรงขึ้นเนาะ เขาก็เริ่มนอนได้มากขึ้นครับ วันนี้นอนตั้งแต่ช่วง 5 ทุ่มนะครับ นอนแล้วก็แบบนอนสะดุ้งตื่น นอนแล้วก็สะดุ้งตื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ คุณแม่เขานะ วันนี้น่าจะเป็นการวันที่นอนได้อิ่ม <laughs> เต็มอิ่มที่สุดตั้งแต่คลอดลูกมานะครับ คุณแม่เนาะ <laughs> โอ้โห นะครับ และเมื่อกี้ช่วงตี 3 นะครับ ตี 3 กว่าๆ นะ เขาก็นอนจนถึงตอน จนผมเปิดคลิปเมื่อกี้ครับ ผมได้เปิดคลิปช่วงตี 4 กว่าๆ นะครับ ถ่ายบันทึกไว้นะครับผม ให้พ่อแม่พี่น้อง FC ได้รับชมกันนะครับ ความน่ารักของครอบครัวนะครับ ทั้งคุณพ่อ คุณแม่นะครับ แล้วก็ลูกชายลูกสาวครับผม เดี๋ยวเราเจอกันอีกคลิปหน้าละกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> กดไลค์ กด Subscribe นะครับผม กดแชร์เป็นกำลังใจให้อีหล่าตัวน้อยๆ ด้วยนะครับผมนะ และก็ครอบครัวโอเล่ครับผม ขอบคุณครับผม ขอบคุณ FC ทุกๆ ท่านนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ จู้ ดูสิ ดูตาสิ สวัสดียังลูก สวัสดียัง <laughs> ง่วงเรื่องไง อ๋อ โอ้ แค่นี้ก็ โอ้ FC รู้แล้วลูก โอ้ อ๋อ เออ อ่ะ แล้วเจอกันครับผม เจ้าตัวเล็กมีชำเลืองดูด้วยครับ วันนี้พี่งามโชคตื่นแล้วครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณเวลาตี 4 ครับ ตี 4 เกือบจะตี 5 แล้วครับ นะ <laughs> คุณพ่อนอนหลับลึกครับ หลับยาวเนาะ ทำท่าอะไรครับ ทำท่าอะไรอะ บิดขี้เกียจเปล่า เออ บิดขี้เกียจหรือเปล่า อ๋อ อ๋อ นอนต่อ หาย นอนไม่อายกล้องเลยนะครับ นี่ทุ่ม ฮ่า นอนต่อไม่รอแล้วนะ <laughs> อ้าว ขี้เซานะครับ ขี้เซาเหมือนพ่อ โอ้ย น่ารัก น่าเอ็นดูจังเลย อ้าว มันเป็นยังไงลูก โอ้โห เจ้าอ้วน เจ้าอ้วน ไปค่อยๆ นะครับ กลัวแม่เขาตกใจ เอ็นดูเจ้าตัวเล็กมากๆ เลยครับ เขาเรียกว่า นอนหนุนตักนะครับ นอนหนุนตักแม่ ผมจะย่องเข้าไปตรงนี้ฮะ กลัวเขาตกใจตื่นนะแม่เขาอะ แม่เขายิ่งห่วงลูกด้วย แม่สะดุ้งตื่นทิ้งหนูเลย ดูสิ โอ้ย หนูงงเลยครับผม หนูเป็นงงๆ ดูความเอ็นดู เอ็นดูแม่ เอ็นดูแม่ โอ้โห แม่ หนูกำลังนอนสบายสบายเลย เป็นแม่ที่ห่วงลูกมากๆ ครับผม ห่วงมากๆ เลยเนาะ แล้วเอ็นดูแม่ เอ็นดูแม่วาสนามากๆ ครับผมเนาะ โอ้ คุณแม่ดีเด่นแห่งปีนะฮะ คุณแม่ช้างดีเด่นเนาะ <laughs> คือหูเนาะ เขาเรียกว่าช้างหูทิพย์ตาทิพย์นะครับ แค่เสียงเศษใบหญ้าเนี่ยปลิวเนี่ย เขาก็รู้สึกสะดุ้งตื่น เพราะว่าเขาเฝ้าระวังลูกน้อย กลัวจะมีอันตรายครับผม สะดุ้งตื่น พอสะดุ้งตื่นปุ๊บคว้าลูกเลยครับ คว้าลูกเลย สุดยอดแม่ช้างมากๆ ครับ เอ้ย ตอนแรกจะเฝ้ายามเหรอครับ